ตอนนี้ก็ขึ้นเขาใหญ่นะคุณโยม เนี่ยขึ้นถนนสายเอเชียไฮเวย์ อาเซียน โอเชียนนะ เขาใหญ่ปักธงชัย กบินทร์บุรีนี่แหละ จะเดินทางมาทอดกฐินที่หนองบัวลำภู ตอนนี้กำลังจะลอดอุโมงค์นะ กำลังจะเข้าอุโมงค์ ก่อนจะขึ้นเขาใหญ่เต็มตัว ก็เจอกันที่หนองบัวลำภูเย็นวันนี้ มากับลูกพระลูกเณรนี่แหละ เกือบทั้งวัด อยู่เฝ้าวัดสองสามรูป ก็ไปร่วมงานบุญงานกุศลกัน หลังจากเสร็จภาระหน้าที่หลายๆ อย่าง เสร็จจากงานทอดกฐินแล้วก็เป็นงานลอยกระทงอะเนาะ แต่ก็คงไม่ได้ทำอะไรมากหรอกงานลอยกระทง เพราะวัดเราก็ไม่ได้มีที่ลอยกระทงกับเขา ต่อไปก็คงจะเป็นการสอบธรรมสนามหลวงนั่นแหละ วันที่ 10 พฤศจิกายนถึงวันที่ 13 4 วัน เป็นนักธรรมชั้นตรี ชั้นโท ชั้นเอก งั้นก็ฝากศรัทธาญาติโยมนะ ท่านไหนที่อยากจะร่วมด้วยช่วยกองบุญกองกุศลกฐินอีกยกหนึ่ง ช่วง 2 วันสุดท้ายที่อาตมาภาพจะไลฟ์สดหรือบอกบุญญาติโยมนะ ที่วัดสมานสมณวาส ตำบลบ้านพร้าว อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภูในวันนี้ กับพรุ่งนี้ก็ยังทันคุณโยม ตอนเช้าก็ยังทันนะ ที่จะมาร่วมบุญร่วมกุศล บริจาคสมทบกองกฐินที่อาตมาภาพเป็นเจ้าภาพกับศรัทธาญาติโยม ก็มีศรัทธาญาติโยมหลายๆ ที่นั่นแหละ รวมๆ กัน แต่ก็ถือว่าอาตมาเป็นหลักให้จุดหนึ่งนะ ในคณะฝ่ายสงฆ์ โอ้ เนี่ย เอ๊ะ ยืนคิดอยู่ว่าลืมอะไร ที่ไหนได้ลืมตราประทับของวัดเขาเอง ไม่ได้เอาไปคืน <laughs> เดี๋ยวค่อยส่งทีหลังเอา พอออกมาไกลแล้ว อ้าว เดี๋ยวก็จัดถ่ายบรรยากาศให้ดูเป็นช่วงๆ เป็นระยะไปนะ ว่าไปถึงไหนยังไงแล้ว ก็อนุโมทนาสาธุการกับศรัทธาญาติโยมหลายๆ ท่านที่ร่วมเป็นเจ้าภาพ บริจาคสมทบมาคนละเล็กคนละน้อยคนละมาก ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี มุงหลังคาอุโบสถ ที่วัดสมานสมณวาสวันนี้ พรุ่งนี้เช้าฉันเช้าเสร็จ ก็จะทอดกฐินนะคืนนี้อาตมาภาพก็จะนอนอยู่ที่หนองบัวลำภูนี่แหละจำวัดกับลูกพระลูกเณรที่ วัดเจ้าภาพเจ้างานเขา ตื่นเช้าก็ฉันภัตตาหารเสร็จก็จะทอดถวายกฐินแล้วก็จะตีรถกลับเลย เพราะจะต้องรีบมาจัดแจงภาระอีกหลายๆเรื่องที่ยังค้างคาอยู่ยังไม่เสร็จนะ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าเขาใหญ่เมื่อตะกี้เขาเรียกอุโมงค์เข้าเขาใหญ่คุณโยม หลุดจากนาดีเข้าเขตปักธงชัยเมื่อกี้เนี่ยอุโมงค์ตรงนั้น ล็อต 1.1 ก็เลยทางสัตว์ป่าผ่านตรงนี้มันจะเป็นแอ่งกระทะใหญ่ เมื่อกี้เป็นการลอดอุโมงค์เข้ามา ภูเขาเป็นช่อง ตรงนี้ก็จะเป็นภูเขาล้อมรอบบริเวณตรงนี้ เป็นบริเวณที่เขาเรียกว่าอากาศดีที่สุดในประเทศไทยในโลกเลยก็ว่าได้เนี่ย เดี๋ยวนี้เราถึงขนาดมีพวก มาเก็บออกซิเจนอยู่ที่ ปักธงชัยเขาใหญ่เขาเขียว ทับลานนี่แหละเขาเรียกว่าเป็นบรรยากาศที่ดีที่สุดเลยไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะในโลกคุณโยมมาขึ้นมาบนนี้จะเห็นว่าท้องฟ้าจะไม่มีหมอกไม่มีควันไม่มีอะไรเลย เป็นโอโซนเขียวสะอาดบริสุทธิ์ล้วนๆเลยล่ะเนี่ย ออกซิเจนเกิน 80 มิลลิเกรด ถึง 90 กว่าก็เรียกว่าดีสุดอันดับต้นๆของโลกเลยเนี่ยเขาวิเคราะห์วิจัยมาแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นเหมาะกับการที่ใครมีสุขภาพไม่ดี ร่างกายอ่อนแอก็ว่ามาพักผ่อนเนี่ยมาสูดอากาศที่บริสุทธิ์แถวๆนี้ เนี่ยมาสร้างเมืองหลวงอยู่นี่เลยนะสิดี บ่ต้องย่านน้ำท่วมเลยนี่ กว้างใหญ่พอสิสร้างได้อยู่นี่นี่อ้อมภูเขานี่ ข้างในนี่เลยนี่ กันเฮา ฮะ กันเฮาเป็นนายกนี่ย้ายเมืองหลวงมาไว้แถวนี้ล่ะนี่ลงหุบนี่เลยนี่ มีภูเขาล้อมรอบเลยนี่ กินบริเวณความกว้างอ้อมปริมณฑลประมาณ 40-60 กิโลเมตรเนี่ย
ทักษิณ กลางของทักษิณ
และไม่ต้องห่วงน้ำท่วม และไม่อยู่ในเส้นผ่าศูนย์สูตรของแผ่นดินไหว ภัยธรรมชาติทุกชนิดไม่มีที่นี่ และที่ก็ได้ระดับ ความอุดมสมบูรณ์ก็แจ่ม สวยงามนะเนี่ย ก็แจ้งข่าวแค่นี้แหละได้เจอกันใหม่ ในคลิปต่อไป สาธุ